ก็ วันนี้มัน มีอะไรแปลกเกิดขึ้นคือก็อัดคลิปอยู่ปกติ แล้วพี่โจนเขาเอาคลิปเราไปลงอ่ะ story ด้วยนะ Oh my god
ก็รักเธอชอบเธอใจมันเต้นไม่หยุดต้องเก็บอาการยังไงทำไงดีครับผมชอบคุณผมชอบคุณไม่รู้ตัวเอาไงดีครับพอรู้ตัวก็ดันหลงรักคุณไปแล้วที่รักขอให้ผมได้ทำอะไรเพื่อคนอย่างคนข้างรักขอให้ผมได้ทำอะไรแบบที่แฟนเขาทำกันชี้กันบ่อยๆมองกันน้อยๆผมชอบคุณมากรู้ไว้เลยถ้าให้ผมอยู่ใกล้คงจะเห็นว่าผมหน้าแดงแต่ถ้าผมอยู่ไกลทำอะไรไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนคนไข้อาจเป็นใบ้ข้างในมันทรมานป่วยที่ใจอาจเป็นได้ต้องการคนพยาบาลวันวันก็แทบจะทุกเวลาตลอดเวลามันคิดถึงเธอหน้าเธอลอยมาจะทำอะไรก็เจอแต่เธออาการหนักขึ้นทุกวันเลยจะอธิบายยังไงนี่นะให้เธอเข้าใจว่าคนมันรักว่าคนมันชอบอยู่เต็มหัวใจจนล้นออกจนล้นออกฉันไม่รู้
นั่นแหละนั่นแหละโคตรอายเลย <laughs> โอ้